เอาล่ะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม PREWERTH นะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม พับจีง้องแง้งนั่นเองนะครับผมซึ่งเกม พับจีง้องแง้งนี่มันน่าจะเป็นเกมที่ให้เล่นฟรีหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมแต่ล่าสุดที่ผมเห็นก็คือมันเสียตังค์นะผมก็มันน่าจะเปิดให้เล่นฟรีแล้วนะผมผมก็ไปเห็นจากคลิปพี่สกิททีวีมานะผมก็อยากมาลองเล่นบ้างนะผมวันนี้ก็เป็นตาแรกของผมเลยนะผมในการเล่นเกมนี้นะผมที่เอ่อมันอัปเดตใหม่นะเออก็วันนี้เราจะมาเล่นดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวเราก็ลองไปดูกันในเกมเลยนะครับผมโอเคครับพอเราเกิดมานะครับเราก็จะตกลงมาในน้ำอย่างนี้ ใช่ไหมหรือมันบั๊กวะ <laughs> โอเค มานะครับ โอเค ดูที่ว่าการกระโดดร่มของมันมัน เฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนนะผมโดยการที่เราขึ้นรถบรรทุกกระโดดนะครับ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนลงในหมดวะ เดี๋ยวผมจะลงตรง ตรงไหนดี ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกันครับ โอ้โห <laughs> ยิงออกมาอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค เราจะลงแถวๆตรงนี้นะครับ โอ้ มึนมากนะผม เก็บของ เก็บของ สโคป ปืนอยู่ไหนครับ ปืนไม่มีเลยว่ะ โอเค ได้ปืนลูกซองแล้วนะครับ ปืน วิธีถือปืน ถือปืนยังไง ทุกคนผมถือปืนไม่เป็น เออ โอเค แกตลิงว่ะ ใส่ลูกกระสุนนะครับ เหมือนได้ยินเสียง คนแถวนี้ใช่ไหม มีไหม โอเค กดเลขสองกับเลขสาม เลขสองกับเลขเอ้ยเลขหนึ่งกับเลขสามนะครับผม เพื่อที่ ใช้ปืนหนึ่งสองสามนั่นแหละ โอเค เราเก็บปืนไว้ก่อน เก็บได้สามกระบอกนะครับ เฮ้ย ปืนค้ามา ใช้ค้าไหม โอเค มีปืนกลตรงนี้ มี อ่า นี่ไง อันนี้เราไม่ได้ใช้นะผม เราก็จะโยนทิ้งไป ผมสโคปผมจะใช้กับปืนคาแล้วกัน นะครับ ส่วนอันอื่นก็ แกตลิงนะครับ อันนี้คือแม็กอะไรวะ แม็กคาไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ามันคือแม็ก แม็กปืนอะไร นะครับ โอเค แม็กใส่คาได้นะครับ เป็นเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาที่ที่คนเยอะๆนะผม ตอนนี้เราก็อยู่ประมาณกลางวงเลย นะครับ โอ้โห เราไม่รู้ที่ลงเว้ย เดี๋ยวเราต้อง อ่า หาคนไฟละ มา เดี๋ยวผมวิ่งหาคนก่อนแป๊บนึง หืม ฝั่งนี้มันยิงเอาอะ มาดิ เสียวเลย <laughs> เออ หุ้ย ยิงไม่โดนเลย มา แกตลิง ต้องโดนสักนัดแล้วล่ะปืนนี้ โอ้ ยิงยากมากครับ โอ้โหนัดเดียวตายเลยนะครับผม โหยากเกิน <laughs> โอเคมันมีการแก้มือด้วยนะผมโดยการ พุ่งไปอย่างนี้โอเค หลบ The Matrix ครับ The Matrix The Matrix เป็นไง นี่ ผ่านฉลุยนะครับโอ้โห โอ้ยังมีเลเวลต่อไปอีก โอ้เกิน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่น่ารอดนะผมยากเกินนะครับ bye bye อะไรทีเดียว ยากเกินไป โอเค <laughs> เฮ้ย การตายมันสุดยอดมาก เฮ้ยมันลงได้อีกเหรอ โอเคเลยเราลงตรงนี้แล้วกัน นึกว่าจะไม่ได้เล่นต่อซะแล้ว เหมือน เหมือนมีคนแถวนี้ หลบก่อนจ้า หาปืนก่อนจ้า ผมมีแต่ลูกกระสุนวะ เฮ้ยเฮ้ย โหมีแต่ลูกกระสุนเลย นี่ไง โอ้โห ย่อ โอ้โหโดน โอ้สู้ไม่ไหวตาย โอ้มันยังมีแบบนี้อีกเหรอโอ้โหตายไม่ตายเลย <laughs> โอเคเราลงตรงไหนกันครับ เราจะลงตรงนี้กันเลย นะครับบวกบวกกันเลยนะครับ เมืองนี้กันเลย โอ้ ติดหินว่ะ เฮ้ยมันมีคนลงใกล้ๆว่ะโอ้โห ทันไหมเนี่ย วิ่งอย่างเดียวครับจังหวะนี้ วิ่งครับ วิ่งดิเอ ปืนครับ ปืนครับ ใช้ลูกศรก่อน เฮ้ยเหมือนผมเจอคนว่ะ เหมือนเขาจะมีปืนด้วย พี่โดนโดน โดนไปนะครับ โดนไปหนึ่งนัด
Landfall is dead.
โอ้โหปืนอะไรวะนั่น นี่ไง โอ้โหปืนอะไรครับ หืม เราจะซีเราเราจะรอดไหม เหมือนข้างล่างจะมี เราจะโดนไหมเนี่ย เกมก็เล่นยากเหลือเกิน อ้าวเอาละเอาละ อ้าวตาย โอเคตายหนึ่งนะครับ ไหนตรงนี้มีไหม มีอีกไหม กระโดดลงจะตายไหมวะเนี่ย เฮ้ยโอเค เราลงได้แล้วนะครับ เราไปเก็บ เก็บศพกัน มีเบนเดจให้ใช้ด้วย ไหนนะ ตรงนี้เขาใช้ปืนอะไรกัน มาดูดีกว่านะครับกำไรแล้วเหล่านี่ โอ้ปืนสุดยอด อันนี้ไม่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ทิ้งไป ปืนนี้เราใช้ฆ่าคนได้ ไหนครับมาดิ อยู่ไหนครับก็ไม่ได้หวั่นนะครับ เอาละวิ่งละจังหวะนี้ จังหวะนี้เอาไง มันวิ่งไปจะเจอคนไหม คนยังไม่เจอเลยจะไฟละ เฮ้ย อยู่ไหนครับนั่น วันนี้ยินเสียงรถ โหไปแล้ว มีเสียงปืน ต่อท้ายด้วย โดตีใครอยู่แถวนี้กัน เฮ้ยเขาอยู่ในหมู่บ้านกันวะ เอาแล้ว เอาแล้วกระโดดขึ้นโอ้เกาะไม่ได้ กำแพงสูง เราต้องอ้อมนะครับ โอ้อยู่นู่นเลย อยู่ไกลมาก เราจะขึ้นไปไงเนี่ย เฮ้ย คุย โอเคผมใช้ปืนพกอันเดียวก็พอละ <laughs> เขาเข้าทางไหนกันครับเนี่ย เหมือนได้ยินเสียง เราจะสงบนิ่งไหมทุกคน นั่นไง โอ้โห อยู่ที่สูงย่อมได้เปรียบครับ เรียนมา โอเคเหมือนผมจะ เฮ้ย โอ้ยเขาหลบอ่ะ อ้าวอ้าวเห็นหัวนะ เห็นหัวนะเอาไง ระแวงว่ะทุกคน ไหนวะ นั่งได้ไหมเนี่ยเออนั่งได้ โอเคตอนนี้ระแวงมาก กลัวมากครับ มันเขาจะมีปืนด้วย โอเคโอเค เหมือนผมจะได้ ปืน sniper หลบก่อนหลบก่อน วินเชสเตอร์นะครับโอ้โหดีเลยปืนนี้ เหมือนจะมีการไฟกันเกิดขึ้น เราต้องแจมแล้วครับ หืม เฮ้ย ตรงนั้นไง โอ้โหไงเจอละ อืม เฮ้ยคนนั้นเขาเขาเทพนะครับหลบก่อนหลบก่อน โอ้ my god อ้าวสู้ไม่ได้ จบเกมนี้ <laughs> ไม่เล่นแล้วยากเกิน